สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนเจ้า วันนี้ก็สวัสดีกั๋นเนาะ จะยินดีต้อนฮับเข้าสู่แอ๋มสวิตเซอร์แลนด์แชนแนลนะเจ้า ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตนะเจ้า หลังจากตี้ห่างหายกั๋นไปเมินขนาดเจ้า ก็หลังจากตี้แบบน่าจะปี๋ป๋ายแล้วเจ้า ตี้น้องบ่ได้เยียะวิดีโอเนาะ วันนี้ก็น้องจะมาอัปเดตนะเจ้า ว่า 1 ปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ย น้องไปเยียะหยังมาพ่อง นึ่งๆ หลักๆ ก็คือเข้าไปตี้ เสียเวลาไปตี้ทำงานเจ้า ร้านกับข้าวน้อยๆ ของน้อง <laughs> ร้านกับข้าวอาหารสารพัดนึกเจ้า ต้องปู้จะอี้ ก็ 8 โมงเจ๊า 8 โมงเกิ่งอะเจ้า เถิง 2 ทุ่ม น้องก็ใจ๊ชีวิตอยู่ตี้ร้านเลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ยังว่าเจ้า บ่มีเวลาเลย อยากพัก อิด เยียะเอง ขายเอง แก๋งเอง ผัดเอง แล้วก็ขายเอง มันอิดนะเจ้า บอกได้เลยเจ้าว่ามันอิด ได้เป๋นกู้อย่างของตี้ร้านละ เป๋นสารพัดนึกละเจ้า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็บ่มีเวลาเนาะ เหนื่อย มันอิด แล้วก็อยากพักผ่อนนะเจ้า ก็เลยบ่มีเวลาเยียะวิดีโอ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อได้ม่วนกั๋นนะเจ้า ได้เอนจอยกั๋นเนาะ ได้คลายเครียดกั๋นละกั๋น ก็ถ้าอู้เถิงก็ 1 ปี๋เนาะ ก็ลงเวลางานก็คือหลักๆ ก็คือลงตี้งานอย่างเดียวเจ้า บ่ได้ไปเยียะอย่างอื่นเลย ทุ่มเวลาหื้อร้านอย่างเดียว ทุ่มเวลาหื้อเยียะกับข้าวตี้น้องฮักอย่างเดียว แต่ยูทูบน้องก็ฮักนะเจ้า เพียงแต่ว่าเวลามันมีน้อย แต่เนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ยหลังจากวันนี้วันตี้ 5 เดือนมีนาเจ้า วันนี้น้องก็เสร็จงาน เริ่มเสร็จงานโปรแกรมงานใหม่หมด ก็คือเริ่มลงตั๋วละ น้องก็เริ่มมีเวลาละ และแหมอย่าง ก็ถ้าอู้เถิงอะ กล้องตี้น้องถ่ายนี่อาจจะบ่ชัดแจ๋วนะเจ้า อันนี้ก็คือน้องถ่ายจากมือถือเนาะ จากแต่ก่อนนี่น้องเยียะจากแบบกล้องโอโปแยกต่างหากอะ เป๋นคล้ายๆ มืออาชีพเนาะ ความชัดของกล้องมันอาจจะดีกว่า แต่ด้วยความสะดวกของน้องอะเจ้า น้องก็เลยทำกับวิดีโอ ทำกับมือถือเนาะ มันอาจจะมีเสียงอะ มันอาจจะบ่ชัดแจ๋วอย่างอี้ ก็ขอประทานโทษขออภัยตวยนะเจ้า เพื่อความสะดวก และเฮาก็จะได้พบปะกั๋นมันขึ้นเนาะ หลังจากตี้ว่า ถ้าเยียะกับมือถือมันก็ง่ายขึ้นนะเจ้า ทุกอย่างมันตัดต่อแล้วมันก็อัปโหลดได้เลย แต่ถ้าเยียะกับกล้องน้องก็บ่มีเวลาอย่างขี้เก่าแล้ว แหมอย่างชีวิตงานแต่ละคนก็แยกกั๋นไปทำงาน มันก็เลยบ่มีเวลาขี้เก่า แต่ก็จะใดก็ฝากสวัสดีกู้คู่กู้คนตวยนะเจ้า จะไปลืมกั๋นนะ แวะมาหากั๋น แล้วก็จะไปลืมเข้ามาผ่อนะเจ้า น้องก็ยินดีเนาะ บางคนหลายๆ คนตี้ยังเข้ามาผ่อวิดีโอน้องอยู่เนาะ เถิงมันจะน้อยๆ แต่เฮาก็ได้เยียะด้วยความฮักเนาะ ก็อยากหื้อเยียะสิ่งดีๆ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อ ได้ชมกั๋นเรื่อยๆ นะเจ้า ก็คือว่าถ้าตั้งแต่นี้ไป ถ้าเกิดป้อแม่ปี้น้องสนใจ๋ อยากหื้อน้องเยียะคอนเทนต์ อยากหื้อน้องเยียะหยังหื้อผ่อเปลี่ยนแปลงพ่อง เยียะกับข้าวกา ไปแอ่วกา เรื่องความสวยความงาม เรื่องอย่างอี้ ถ้าน้องมีประสบการณ์อะหยังตี้น้องปอจะฮู้ ตี้อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นี่นะเจ้า เพราะว่าน้องอยู่มาประมาณ 12 ปี๋แล้วเนาะ น้องก็จะแชร์ว่า เผื่อใผสนใจ๋ เผื่อมีหยังตี้หลายๆ อย่างตี้เผื่อใผไปปรับปรุง หรือว่าไปจ้วยหยังได้ มันก็ดีเนาะ ก็น้องจะแชร์หื้อผ่อว่า เนี่ย ก๋านมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย คุณจะต้องเฮียนหนังสือจาใด เฮียนภาษาจาใด ถ้ามาอยู่โซนอย่างกับโซนเยอรมัน อย่างน้องโซนเมืองหลวงเนี่ยเจ้า ตี้น้องอยู่ก็คือเมืองเบิร์นเนาะ ต้องอู้ภาษาเยอรมัน ต้องเรียนภาษาถึงจะมี พอเฮามาถึงปุ๊บ แต่งงานมา เรียนภาษา โอกาสตี้เฮาจะมีงาน หลายๆ อย่างตี้เฮามันเปิดรอตี้สวิตเนี่ย มันก็จะง่าย แต่ภาษาหลักๆ ตี้เฮาต้องอยู่ตี้นี่ก็คือต้องใจ๊ ต้องเฮียน ต้องอู้หื้อได้ อันนี้คือสำคัญตี้ต้องใจ๊ชีวิต ตึงวันนี้น้องเปิดร้านมาทั้งหมดนี่ก็เดือนมิถุนา กรกฎาเนี่ย จะ 6 ปี๋ละ ร้านอาหารน้องนะ ถ้าใผสนใจ๋ลองผ่อเนี่ย วันหลังน้องจะหื้อผ่อ ก็คือน้องจะถ่ายหื้อผ่อ อาจจะถ่ายเป๋นส่วนน้อยๆ นะเจ้า ตี้เป๋นคอนเทนต์น้อยๆ เดี๋ยวหื้อผ่อว่า สถานตี้ทำงานน้องเป๋นจาใด หน้าร้านน้องเป๋นจาใด แล้วก็คนตี้บ้านปี้ตี้ทีมงานตี้น้องจะทำงานด้วยกั๋นเนี่ย มีกี่คนอย่างเงี้ย เดี๋ยวผ่อเผื่อน่าสนใจ๋ เผื่อร้านอาหารน้อยๆ กับข้าวเหนือน้อยๆ เพราะน้องก็จะมีความเป๋นความเหนืออยู่ในร้านด้วยนะเจ้า เพราะว่าคอนเซปต์งานน้องเนี่ยตี้ร้านเนี่ย ก็คือเฮาจะอู้ไทยกับลูกก๊า ก็คือสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่น้องเป๋นหลักๆ เลย น้องจะอู้ น้องจะบ่หื้อความเป๋นไทยหายไปไหน แล้วก็อาหารกับข้าว น้องเป๋นคนเหนือ น้องฮักความเป๋นเหนือ เพราะฉะนั้นมันต้องมีกับข้าวตี้เฮาต้องเน้นกำว่าเหนือของเฮา ก็คือ แก๋งโฮะ แก๋งอบไก่ แก๋งอ่อมไก่ อย่างจี้อะ ทุกอย่างนี่ก็คือน้องจะเยียะโดยความตี้ว่าน้องฮักความเป๋นเหนือ แล้วก็แสดงความว่าเฮาเนี่ยเป๋นคนเหนือนะ กับข้าวไทยเฮาเนี่ย มีทั้งเหนือ กลาง อีสาน ใต้ เฮาก็มีเหนือของเฮาเหมือนกั๋น อันนี้เดี๋ยววันหลังน้องจะถ่ายหื้อผ่อ มันเป๋นอะหยังตี้ภูมิใจ๋อะเจ้า ถ้าเฮาเป๋นคนตี้ไหน เฮาก็อยากจะเสนอความเป๋นคนตี้หั้นหื้อเปิ้นผ่อ พะเยาบ้านเฮาอาจจะเป๋นเมืองน้อยๆ แต่ก็กึ๊ดว่าคนน่ะ ตั้งแต่เริ่มเข้าร้านมาเนี่ย หันว่าเป๋นจื้อร้านพะเยาเทคอะเวย์เนี่ยเจ้า จื้อร้านน้องนะ พะเยาเทคอะเวย์เนี่ย คนก็เริ่มไปเซาะผ่อกูเกิล <laughs> ถามว่าพะเยามันอยู่ตะใด เพราะว่าคนลูกก๊าส่วนมากจะบ่ฮู้จักนะเจ้า บ่ฮู้จักกำว่าพะเยา บ่ฮู้จัก ฮู้จักแต่ว่า ไอ้หยังก็เหมือนเจียงใหม่ เจียงฮาย อย่างเงี้ยเจ้า หลักๆ จี้เนาะ แต่บ่ได้เข้าไปผ่อเรื่องว่า เออ พะเยามันอยู่ตั๊ดใด แต่พอเหมือนลูกก๊ามาถามว่า พะเยานี่มันมาจากไหน น้องก็จะอธิบายว่า อ๋อ นี่มันเป๋นบ้านเกิดฉันนะ ตี้จื้อร้านนี่นะ ก็คือบ้านเกิดฉันนะ บ่ใจ้จื้อฉัน ลูกก๊าบอก อ๋อ พะเยานี่มันมีตวยกา มันก็เยียะหื้อคนอยากฮู้เจ้า ลูกก๊าหลายคนนะเจ้า ตี้ถามแล้วก็ไปแวะอยู่ตี้เมืองพะเยา <laughs> ว่าพะเยามันอยู่ตั๊ดใด ก็คือมันก็น่าสนใจ๋นะ เป๋นก๋านโปรโมทเมืองพะเยาไว้ในตั๋วเนาะ อาจจะบ่นัก แต่ก็จ้วยหื้อนักท่องเที่ยวได้ฮู้จักนัก ก็น่าสนใจ๋นะเจ้า แล้วก็ 1 ปี๋ตี้ผ่านไปตี้น้องแต่งเยียะมาตลอดก็คือ โปรแกรมลดความอ้วน ลดความอ้วนของน้องก็คือ บ่กิ๋นข้าวจากเดิมอะเจ้า เพราะช่วงวิดีโอก่อนตี้น้องเยียะปี๋กว่านี่ก็คือน้องระดับแบบกิ๋น กิ๋น แล้วก็กิ๋น กิ๋นแบบกิ๋นบ่กึ๊ดอะเจ้า กิ๋นสะเป๊ะสะปะ กิ๋นแบบกิ๋นแล้วก็หลับอะ น้ำหนักมันก็ดีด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 ขึ้น โดยบ่ฮู้ตั๋วเจ้า ฮู้ตั๋วมันก้ำต๋ายแล้วจ่างแล้วจะเป๋นลม <laughs> ขึ้นมาขนาดนี้ได้จั่งใดเนี่ย <laughs> เสื้อผ้ากางเกงตี้เกยใส่ได้ก็ใส่บ่ได้ น้องก็เลย มีน้องตี้ฮู้จักก็เลยแนะนำหื้อว่า เออ ลองเยียะโปรแกรม IF IF เนี่ย IF ภาษา IF เนาะ ภาษาอังกฤษเนาะ หรือว่า fasting เนาะ ถ้าออกสำเนียงบ้านเฮาเนาะ fasting แต่ถ้าภาษาฝรั่ง fasting เปิ้นว่าอี้เนาะ ก็คือกิ๋น 8 ชั่วโมง อด 16 ชั่วโมง แน่ ถ้าใผสนใจ๋นะเจ้า ลองเข้าไปผ่อใน Google ใน YouTube นะ เขียนไว้เลยเนอะ อดข้าว 8 ชั่วโมง 10 โมง ก็ว่าเขียนไป IF อี้นะ เขียนไปตั๋ว T ตั๋ว I นะ ตั๋ว F นี่นะเจ้า หลายคนเปิ้นฮู้อยู่แล้วแหละ แต่น้องก็บอกเผื่อคนบ่ฮู้เนาะ เผื่อคนใค่เยียะ ลองเข้าไปผ่อว่าเยียะจาใด สนใจ๋จาใด เหมาะจาใด แต่สำหรับน้อง น้องว่ามันดีตี้สุดสำหรับน้องนะ เต้าตี้น้องเกยพยายามลดความอ้วนมาน่ะ มันกิ๋นจากตี้น้องกิ๋น 8 ชั่วโมง บ่กิ๋น 16 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้น้องก็เหลือกิ๋น 6 ชั่วโมง บ่กิ๋น 18 ชั่วโมง พอเฮาเริ่มฝึกหนักๆ อะเจ้า ใหม่ๆ อะ ใผๆ ก็เยียะบ่ได้ตังนั้นแหละ น้องอะยังเยียะบ่ได้ อาทิตย์สองอาทิตย์แรกอะ บอกเลยนะ หงุดหงิดนะ ลมขึ้น โอ๊ย ต๋ายอะ ลดบ่ได้ อยากกิ๋นก็บ่ได้กิ๋น หงุดหงิด เริ่มพาพานไปคนอื่นละทีนี้ เริ่มนางมารเข้าสิงละ ปะโธ่ เดวิลเข้าละ บ่ได้ละ นางมารเข้า พอผ่านไปติ๊ดสองติ๊ดแล้ว ร่างก๋ายเฮาเริ่มปรับแล้วเจ้า มันก็เริ่มชิน พอเริ่มชินมันก็ โอ้ เฮาก็บ่อยาก เดี๋ยวนี้ถ้าน้อง ถ้าบ่เถิงเวลากิ๋นตั้งแต่ 11 โมงเกิ่งเถิงประมาณเนี่ย 5 โมงอย่างเงี้ย ถ้าบ่เถิงเวลากิ๋นน้องจะบ่กิ๋นแล้วนะ ต่อหื้อกับข้าววางต่อหน้าเนี่ย น้องก็บ่แตะนะ น้องบ่อยากเลยนะ บ่มีความอยากเลย ร่างก๋ายเหมือนอย่างกับมันฝึกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใผสนใจ๋นะเจ้า อยากลดแล้วก็มันลดยาก ลองผ่อ เข้าผ่อโปรแกรมนี่ บ่ต้องเหมือนน้องก็ได้ เริ่มกิ๋นกี่โมงแล้วแต่ว่าแต่ละคนถนัดจะใด บ้านเฮาอาจจะหลับเจ๊า แล้วก็ลองเปลี่ยนผ่อ แต่ตอนเจ๊านี่ก็กิ๋นได้นะ กิ๋นน้ำ กิ๋นชา กาแฟดำ ห้ามมีน้ำตาล หลังจากตี้เฮากิ๋นข้าวแล้ว ก็ว่าบางคนเนี่ย เหมือนเตี้ยง 11 โมง หยุดก่อน 6 โมงแม่แลงเนาะ สมมุตินะ หลังจาก 6 โมงแม่แลงแล้ว จะกิ๋นหยังก็ได้ อยากกิ๋นข้าวก็กิ๋นน้ำ กิ๋นชา กิ๋นกาแฟได้ ห้ามกิ๋นน้ำตาล กิ๋นของหมู่นี้ได้หมด แต่ห้ามกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำตาล แต่ระหว่างตี้ 6 ถึง 8 ชั่วโมงตี้เฮากิ๋นเนี่ย จะกิ๋นหยังก็ได้ หื้อหัดไว้ระหว่างอะเจ้า แต่ก็คือว่าบ่จ๋ำเป๋นนะ 1 ติ๊ดเนี่ย อาจจะมี 1 วันตี้เฮาแบบ อดบ่ได้ละ ต๋ามใจ๋ปาก อยากกิ๋นก็กิ๋น อยากเลดก็เลด อยากเยียะหยังก็เยียะ มันก็มีหื้อกำไรตั๋วเก่าแต่ 1 วัน แต่ก็คือว่าถ้าโปรแกรมเนี่ย ถ้าเฮาใค่กิ๋นหยัง เฮาบ่ต้องกึ๊ดนะเจ้า เฮาบ่ต้องกึ๊ดว่า โอ๊ย บ่ได้นะ แต่ถ้าใผสนใจ๋ตี้ว่าจะลดเร็วตี้สุดก็คือลดเป๋นพวกแป้งเนาะ เป๋นเหมือนถ้าเป๋นบ้านเฮาก็เป๋นข้าวเนาะ ถ้าเป๋นเมืองฝรั่งก็ข้าว ขนมปัง อย่างพวกชีสพวกนี้เนาะ แต่ถ้าบ้านเฮาถ้าสนใจ๋ก็เปิ้นจะเน้นไปทางสุขภาพ ถ้าบ้านเฮาเปิ้นก็น่าจะเป๋นเส้นบุก เส้นแก้วเนาะ ตี้มันลดโลคาร์บนั่นนะ ถ้าใผจะเนี่ยรวมจะอั้นก็ได้ มันจะลดเร็วกว่าเดิม แต่ถ้ายากๆ แต๊ๆ ก็ลองสนใจ๋จะอี้ผ่อนะเจ้า วันนี้น้องก็มาแชร์เนาะ เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็อัปเดตว่าชีวิตน้องบ่ได้ไปไหน อยู่แก่งาน แล้วก็มาแชร์เรื่องลดความอ้วน เผื่อใครสนใจนะเจ้า อยากสวยอยากงาม อยากมีหุ่นตี้ดี สุขภาพตี้ดี สำหรับน้องโปรแกรม IF มันดีมาก ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาใน Google หรือ YouTube ผ่อนะเจ้า เวลาเหมาะใผ เวลาใผกับใผก็ลองหัดผ่อเนาะ อยากสวยอยากงามก็อยากมาแชร์กั๋นเจ้า ถ้าจะใดก็ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ แต่ก็ฝากสวัสดีกู้คู่กู้คนด้วยนะเจ้า แล้วก็ฝากสวัสดีปี๋ใหม่ไทยย้อนหลังด้วยนะเจ้า มาจ๊า แต่มาเจ้า แต่ก็ขอฝากความคิดถึง และก็ขอบคุณกู้คู่กู้คน ตี้เข้ามาผ่อ YouTube แล้วก็สนับสนุนน้องมาตลอดเนาะ ถ้าจะใดปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปะกั๋นคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ